คุณผู้ชมครับมาพูดถึงการดูแลสุขภาพเนี่ยนะฮะบอกเลยว่านอกจากการดูแลร่างกายแล้วผิวหน้าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามมองข้ามนะครับการดูแลนี่ครับนี่ รอบดวงตา หลายๆคนนะทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมหลายๆคนนะส่วนใหญ่ฮะติดซีรีส์
อา
แบบผม
ครับ
ขอบตามันคล้ำไง
ครับ
ต้องมีตัวช่วยวันนี้เชิญผู้รู้มาอีกแล้วมาพูดคุยกันดร.แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีตัวช่วยเหรอ
ใช่ละฮะ มีตัวช่วยในการดูแลรอบดวงตาเลย
พี่ต้องการด่วน
ใช่ พี่ก๊อฟ
พี่ติดซีรีส์
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยฝุ่นเยอะใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
ใช่
อา
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าลองสังเกตตัวเองนิดนึงนะว่าถ้ามันฝุ่นเยอะเนี่ยมันระคายเคืองตา
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พอระคายเคืองตาปั๊บทำให้เราชอบขยี้ตาไง
อา
อืม
แล้วนี่แหละคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตาของเราเนี่ยเหี่ยว เกิดริ้วรอย
อ๋อ
โอ
นะ เพราะฉะ
้
อ้อๆๆ
นั้นแล้วเห็นไหมว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี้ยทำให้ตาเราเหี่ยวได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
นอกจากนี้พี่ก๊อฟจ๋าอย่างที่บอกว่าเนี่ยดูทีวีติดซีรีส์เล่นมือถือเราเพ่งดวงตา
อืม อืม ครับ
ครับ
มาเลยริ้วรอย
เออ
มาเลยตาเหี่ยวตีนกาต่างๆบางคนสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เ
เออ ครับ
เออ
ป็นภูมิแพ้บ้างแหละ
นี่แหละ
เออ
นอนน้อย
ก็
ภูมิ
ตา
แพ้เหมือน
แพ้ก็
ดำเลย
กัน
เป็น
เป็นใช่ไหมฮะ
เออใต้ตาก็จะคล้ำใช่ไหม
หรือแม่ๆบางคนบอกดูแลตัวเองดีมากเลยแต่อายุเยอะแม่จ๋ายังไงปัญหาก็มา
ครับ อ้อ
ครับ
สังเกตตัวเองนิดนึง เริ่มแรกเลยคุณผู้ชมครับ ตามันจะเริ่มดำแล้ว มันจะเริ่มคล้ำบางคนเนี่ยเป็นตาหมีแพนด้านะฮะตาเหี่ยวตีนกาถุงใต้ตามาหมดเลย
เออ เออ
แล้วทุกปัญหาตัวนี้คุณผู้ชมครับ
ฮะ
แก้ไขได้ด้วยหลอดนี้เลยจ้าเป็น eye cream ของ Dr.JiLL ครับคุณ
เหรอ
ครับ
ผู้ชมครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครีมลดริ้วรอยล่องลึกเลยคุณผู้ชม
ว้าว
อ๋อ
ไม่ใช่ริ้วรอยธรรมดานะ
ครับ
ริ้วรอยที่มันร่องลึกของ Dr.JiLL สูตรเข้มข้น
ครับ
แก้ไขปัญหาริ้วรอยโดยตรง จริงๆ แล้วแบงค์จะบอกว่าครีมหลอดนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหาได้ทางใบหน้าเลย
อ๋อครับ
อ๋อ
แต่วันนี้เนี่ยแบงค์อยากจะพูดแค่ดวงตา เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ
ครับ
ลองสังเกตแบงค์บอกเลยก็ได้ว่า 90% ของครีมทั่วไปเนี่ยห้ามทารอบดวงตา
อืม
อันตรายมากคุณผู้ชมครับแต่ครีมตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
โดยเฉพาะดวงตาแล้วก็ใต้ตารอบดวงตานี่แหละ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับลดริ้วรอยล่องลึกได้ใต้ตาดีมาก ผลลัพธ์คือ 15 วันใต้ตาจะอิ่มจะฟูตาจะดูสวย
อุ้ยเหรอ
อ๋
จริง
อุ้ยดีจัง
อ
30 วันตีนกาต่างๆ จะเห็นเลยว่าหุยมันจางลงไป
เออ
พี่ก๊อฟจ๋าอยากได้โปรไหม
เออ
อยากซิแหม
เออ มาอย่างงี้ต้องมีโปรพิเศษ
ไม่น่ามาถามกัน
ต้องเป็นโปรพิเศษเลย
บอกขนาดนี้แล้ว
ฮะ
คุณผู้ชมปกติแล้วอย่างที่บอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยแบงค์ไม่เคยเอามาเลย
อา ครับ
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 เอามายากมากเพราะว่าให้โปรไม่ได้จริง ๆ แต่วันนี้เนี่ยแบงค์ไปกราบขอโปรเขามาเลยเพื่อแฟนรายการ
ครับ
จริงเปล่า
โดยตรงเลย
สำหรับ ZAAB TODAY เท่านั้น
จริง ๆสำหรับรายการนี้โดยตรงเลยคุณผู้ชม
โอ้โฮครับ
แบงค์ล็อกมาเยอะไหมล็อกคอเอามาเยอะไหม
จ๋า
เออ
ได้ร้อยสาย
เอ้ยเอานะ
อ้อ
เอ้าคุณผู้ชมครับปกติแล้ว 1 หลอดเนี่ย1,490 บาท
ครับ
ฟังดีๆนะ หลอดเดียวนะ 1,490 บาท แต่วันนี้เนี่ยจ่ายเพียง 990 เท่านั้นแหละ
ฮะ
อ๋อ
990 ไม่ใช่แค่หนึ่งแม่จ๋าแบงค์ให้ 2 เลยแต่ถ้าโทรมาติดโทรมาทันโปรพิเศษจากดรแบงค์คนเดียว
ฮะ
ครับ
ขออนุญาตให้หลอดที่ 3 ไปเลยจ้า
โอ้โหสุดยอดแบงค์
3 หลอด
3 หลอด
990 บาท
990
100 สายแรกเท่านั้น
ใช่
โอ้โห
เนี่ย 3หลอดนี้เกือบ
โอ้โฮ
5,000 นะวันนี้จ่ายเพียง
ครับ
990 บาทเอาจริง
ครับ
ๆ 1,490 บาทเหลือ 300 อ่ะ
โอ้
เออ
โอ้
โห
โทรมานะจ๊ะแม่จ๋า 021146444 หรือ add ไลน์ก็ได้ที่ @dr45 นะฮะ
ครับ
100 สายเท่านั้นแม่จ๋าค่าส่ง 200 ไม่ต้องเสียฟรีไปเลยอ่ะเล่าต่อว่าทำไมต้องใช้ครีมตัวนี้
ครับ
เพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยโดยเฉพาะใต้ตาคุณผู้ชมครับ
จ้ะ
มันเป็นบริเวณที่บอบบางมาก
อืม
ครับ
แบงค์ไม่อยากให้แม่ๆเนี่ยใช้ครีมมั่วๆ 2ก็คือแม่เคยสังเกตไหมว่าใช้ครีมทั่วไปมันไม่เห็นผล
ครับ อา
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยมันเห็นผลเพราะอะไร เขามีกลไก 2 กลไก แบงค์จะเล่าให้ฟัง
ครับ
1 เขาช่วยลดริ้วรอยได้ เหมือนไปฉีดโบท็อกซ์เลย
ครับ
2 เขาช่วยเติมเต็มร่องลึกคุณผู้ชมเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์เลย
โอ้เห
อืม
เพราะฉะนั้นหลอดนี้เนี่ยมีทั้งโบท็อกซ์ชนิดทา
รอ
โบท็อกซ์ชนิดทามันดียังไง มันทำให้ผิวเรียบผิวเนียนตีนกาต่างๆ มันจางลงไป
ครับ
ครับ
มีเปปไทด์เข้มข้นคุณผู้ชมครับ ตัวนี้แหละไปกระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นปั๊บผิวมันจะอิ่ม มันจะฟู มันจะดูกระชับ แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ อ่อนโยนคนท้องใช้ได้
โอ้ดี
มีใบรับรองปลอดภัย 100% นอกจากนี้พี่ก๊อฟพี่เต๋อจ๋าเ
ครับ
ครับ
ขาทำการทดสอบกับผิวคนไทย ใต้ตาคนไทยแล้วก็ร่องลึกต่างๆเชื่อไหม100
ครับ
คนเนี่ย98 คน บอกเลยว่าเห็นผลจริง
เออ
98% คุณผู้ชมครับ มันดียังไง 15 วันใต้ตามันจะดูไม่คล้ำ
ครับ
15 วันใต้ตามันจะอิ่มฟู 30 วันริ้วรอยมันจะจาง 30 วันตีนกาที่มันหนาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
มันจะจางลงไปเลย
เหมือนคุณโกรธมากเลยตีนกา
อ้อเออ
ทุกคนโกรธหมดเลยตีนกา
อยากจะกำจัดมันออกไป
อยากจะกำจัดออกไปอยากให้
เออ
ครับ
ทุกคนเนี่ยดูสวยอ่ะมาเถอะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ครับ
ปกติแล้วหลอดเดียวเนี่ย
ครับ
1,490 บาท วันนี้จ่ายเพียง 990 บาท บอกว่าคุ้มแล้ว แต่แบงค์ขออนุญาตให้ 1 แถม 1 แล้วให้หลอดที่
อนุญาตอนุญาต
อา
3 ไปพ
อนุญาตี่เลย
3 หลอดโอ้โฮ
ก๊อฟจ๋า 3หลอดเลยนะ
ด็อกเตอร์แบงค์จ๋าก๊อฟอนุญาตจ้ะ
เออ
ได้เลย 3 หลอดนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
990 บาทอ่ะเกือบ 5,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 990 บาท แต่ต้องโทรให้ติดโทรให้ทันกดให้เร็วเลยนะจ๊ะแม่จ๋า 021146444 หรือ add ไลน์ก็ได้ครับที่ @dr45 คุ้มหรือเปล่าพี่ก๊อฟ330บาท
คุ้ม
เหมือนไปฉีดโบท็อกซ์อะ
3 ขวด เออ 3 หลอด
ใช่
330 บาท
เออ
ผิวเรียบผิวเนียนได้พี่
ครับ
ครับ
เต๋อ330 บาท เหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ทำให้ผิวมันดูอิ่มดูฟูดูกระชับเลย มาดูผู้ใช้จริงคนนี้ดีกว่า
ครับ
ฮะ
คุณพี่อายุ 40 กว่าแล้ว ติดซีรีส์ดูหนังเยอะเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเลยทำให้
ครับผม
อา
ใต้ตามันดำมันคล้ำเป็นหมีแพนด้าคุณ
ครับ
เออ
ผู้ชมลองดูพร้อมกับแบงค์นะ ตาเขาดำจริง ๆเลย
จริงจริง
แล้วมันไม่ใช่แค่ตาดำคุณผู้ชมตาเหี่ยว
เออ ๆ
โอ้แล้ว
เออ
โอ้
หลังจากใช้เป็นไงอ่ะ
หลังจากใช้เป็นไงคุณผู้ชมลองดูภาพไปกับแบงค์สิ เห็นไหมครับว่า
ครับ
อุ้ย
เนี่ย
อ้อ
โอ้โห พี่ก๊อฟ
ดูดีขึ้นมา
อุ้ย
ใช่
เลยเออ
ตาอิ่มฟูริ้วรอยต่างๆ มันดูลดลงไปเลย
ครับ
ครับ
มหัศจรรย์มาก
แล้วพอเวลา
อีกคนหนึ่ง
ตาใต้ตาดูอิ่มฟูขึ้นก็ดูเด็กลงด้วย
ถูกต้อง
โอ
ใช่ไหมฮะ
100%เลยว่าดูเด็กลง
้
เออ
ครับ
นะฮะอีกคนหนึ่งอายุ 50 กว่าจะ 60 แล้ว
ไหนไหนไหน
แน่นอนเลยว่าคนอายุ 50 ขึ้นเนี่ยริ้วรอยตามวัยมาแน่นอน
ครับ
ตีนกามันหนาใต้ตามันดูเหี่ยว คุณผู้ชมลองดูอีกภาพหนึ่งดีกว่า
ฮะ
หลังจากทาครีมตัวนี้แล้วเป็นยังไง
อุ้ยตายไว้กรีด
อุ้ยตายไว้กรี๊ดเลย
อ๋ออุ้ยตายไว้กรีดเลย
เออ ครับ
เพราะว่าอะไรพี่ก๊อฟจ๋าใต้ตาอิ่มฟูตีนกาเนี่ยมันจางลงไปดูสวยเหมือนพี่เต๋อบอกเลยหน้าดูเด็กลงไปเยอะ
ฮะ จริง
หน้าดูเด็กลง
เลย
จริง
ใช่แล้ววิธีทาแม่จ๋า
เออ
ครับ
ง่ายมากอยากให้ทาแบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมแบงค์ขออนุญาตถอดแว่นนะ
ครับ
อยากให้ทาใต้ตาไปเลย ใต้ตาแบบนี้แล้วก็วนไปเลย รอบดวงตานวดไปเลย แ
ครับ
ครับ
ม่จ๋านวดไป
ครับ
เบาๆนะนวดเบาๆนะ
เลย นวดไปเลยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นตีนกาใช่ไหมแม่ก็ย้ำไปเลยไอ้ตรงที่มันเป็นร่องแต่แบงค์ไม่ค่อยมีไง
อ๋อ
มองไม่เห็นใส่แว่นก่อนอ้าว
เอออา <chuckles>
<laughs> มาคุณผู้ชมครับเขาบอกฮะ
ครับ
เอา 20สายสุดท้าย
เอ้า เพิ่มได้ไหมอ่ะ
เหลือ
เพิ่มได้ไหม
โถเพิ่มหน่อย
เพิ่มได้ไหมอะ
โอ้เพิ่มก็ได้อ่ะเท่าไหร่นะ
นะ
อีก50สายอ่ะ
ขอบคุณมาก
อาเพิ่มอีก 50 สาย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
อ๋อ
มาแม่จ๋าโทรมาเถอะอีก 70สายสุดท้ายเอ้าตอนนี้เขาบอกว่าเลยอีก40สายทำไมมันเร็วจังเลย 021146444 คุณผู้ชมครับปกติหลอดเดียวเนี่ย1,490
ครับ ครับผม
บาทวันนี้3หลอดเนี่ย
ครับ
990 บาทแม่จ๋า1,490 บาท 1,500 เหลือ300 คุ้มหรือเปล่า330
ครับ
บาทเหมือนไปฉีดโบท็อกเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์เลยช่วยเติมเต็มริ้วรอยต่างๆมันจะดูดีขึ้นตาจะอิ่มจะฟูดูกระชับเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์เลย
ครับ ครับ
ผลลัพธ์15 วันเนี่ยใต้ตาจะไม่ดำเลย15 วันใต้ตาจะอิ่มฟูตาจะดูสวย30 วันริ้วรอยใต้ตาต่างๆจะดูดีขึ้นบางคนเอาไปทาที่หน้าผากที่แก้มร่องแก้มได้หมดเลย
ได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ได้พี่ก๊อฟอยากจะบอกว่าช่วยได้ทุกส่วนของหน้าที่เป็นร่องลึกตรงไหนก็ตามที่มันเป็นร่องน้ำหนักหรือร่องลึกเนี่ย
ก็ช่วยทำให้ อ๋อ
ครับ
แม่เอาไปทาได้เลยแต่วันนี้เนี่ยแบงค์อยากให้ทาใต้ตาก่อนเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าใต้ตามันเหี่ยวแล้วมันดูไม่สวยแล้วมันแก้ยากแต่ตัวนี้เนี่ยแก้ได้อยากให้ทุกคนซื้อจริงๆนะฮะ
อืม ครับๆ
021146444 เอาไปเลยจ้าตอนนี้สิทธิ์ยังเหลือๆนะอีก 30สายสุดท้าย3หลอด990
ครับ
บาทคุณผู้ชมครับเกือบ 5,000 วันนี้990 บาทจริงๆ 021146444 ตาจ้าตาจะได้สวยพี่ก๊อฟ
ใช่
เนาะ
มัน
เออ
สวยกันทั้งประเทศเลยใ
ดูเด็กอะประเด็นอะ
รีบโทรเพราะว่า
ช่ แล้ว
ตรงเนี้ย
เมื่อกี้
ตาเนี่ยสำคัญสุดเลย
สำคัญ
ใช่เมื่อกี้เหลือไม่รู้กี่สายแล้วเนี่ย
ครับ ไม่รู้โทรมาก่อนแม่โทรมาก่อนนะ
อาโทรมาก่อนอ้าว
add ไลน์ก็ได้ที่ @dr45 QR code ยังขึ้นอยู่เอาโทรศัพท์
ครับ
ครับ
ขึ้นมาแล้วสแกนป๊าบได้เลยรับรองตาสวยอีก15 วันมาดูกันว่าสวยจริงหรือเปล่า
ขอบคุณมากๆดร.
นี่
แบงค์ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
โทรเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
021146444 เหลือเท่าไหร่15เหรออ้าวรีบโทรเองแล้วกัน
เอาโทรเอง
ครับผม
ขอบคุณนะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ